ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากและฟัน Boom Nutrition Toothpaste เราใส่ใจในทุกๆ ขั้นตอนการผลิตสินค้า ก่อนส่งถึงมือผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นดำเนินการผลิตตามมาตรฐานการผลิตเครื่องสำอางของกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้การดำเนินงานของบุคลากรจากบริษัทผู้ผลิตยาที่ได้รับมาตรฐาน GMP PICS ผลิตภัณฑ์ Boom Nutrition Toothpaste ถูกวิจัยและพัฒนาขึ้น เพื่อให้ได้เนื้อยาสีฟันที่มีอนุภาคเล็กละเอียดระดับไมโครเจล และเนื้อสัมผัสที่ละเอียดเนียน นุ่ม ไม่ทำลายเคลือบฟัน มีผิวสัมผัสที่มากกว่า จึงซอกซอนทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก และยังอ่อนโยน ลดการระคายเคืองต่อช่องปาก โดยในผลิตภัณฑ์ Boom Nutrition Toothpaste มีส่วนประกอบของสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติทั้ง 8 ชนิด ได้แก่ คาโมไมล์ พรอพลิส กรีนที เพอร์ซิมอน สเปียร์มินต์ออยล์ เปปเปอร์มินต์ออยล์ ยูคาลิปตัสออยล์ และโคลฟออยล์ นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบของฟลูออไรด์เพื่อการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับมาตรฐานของน้ำที่ใช้ในการผลิตนั้น เป็นไปตามมาตรฐานน้ำดื่มบริโภคของกระทรวงสาธารณสุข ผลิตโดยใช้เครื่อง Vacuum Homogeneous Emulsifying Machine ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิตที่มีใบพัด 3 รูปแบบ ร่วมกับการใช้ระบบ Vacuum เพื่อให้ได้เนื้อเจลที่เนียน ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน และเครื่องบรรจุที่ได้มาตรฐานนำเข้ามาจากประเทศเยอรมนี ซึ่งมีระบบ Vacuum ในการทำความสะอาดหลอดบรรจุ และมีระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจสอบน้ำหนักได้ระหว่างการบรรจุอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการควบคุมและตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน ตลอดกระบวนการผลิต โดยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการรับเข้าวัตถุดิบ การผสม บรรจุหลอด จนถึงขั้นบรรจุหีบห่อ โดยแผนกควบคุมคุณภาพจะดำเนินการสุ่มตรวจทุก 30 นาที จึงเกิดขึ้นเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน จากสมุนไพรธรรมชาติเกรดพรีเมียม Boom Nutrition Toothpaste The Icon Group เราใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตก่อนส่งถึงมือผู้บริโภคทั่วประเทศ